สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ เป็นของจากร้านที่จีนทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องเขียนนะคะ เป็นเครื่องเขียนที่ปอยซื้อตอน Flash Sale ราคา หนึ่งบาท เก้า บาทค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะ นี่ค่ะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบเซตค่ะ ในเซตนึงจะมี สี่สิบ ชิ้นนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ปอยซื้อมาตอน Flash Sale เซตละ เก้า บาทนะคะ ลองแกะดูที่ด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากแล้วก็ได้เยอะมากๆเลยค่ะ มาดูที่อีกอันนึงนะคะ ลายนี้จะเป็นแนวสวนสัตว์นะคะ มีสัตว์ต่างๆ น่ารักมากเลยค่ะ ได้เยอะคุ้มมากๆเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ จะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแบบโซ่ไข่ปลานะคะ อันนี้ลดราคาเหลือเส้นละหนึ่งบาทค่ะ สีน่ารักดีนะคะ ปอยสั่งมาเป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าค่ะ เอาไว้มาห้อยกับพวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ปฏิทินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปอยซื้อมาตอนลดราคาเหลือหนึ่งบาทนะคะ ในหนึ่งเซตจะมีสองแผ่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นปฏิทินในแต่ละเดือนนะคะ น่ารักน่าใช้มากเลยค่ะ อันนี้ไว้ติดไดอารี่ก็ดีนะคะ หรือติดบูโจก็ได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปากกามาร์กเกอร์ค่ะ เป็นปากกามาร์กเกอร์สำหรับเขียนยางรถยนต์นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาตอนลดเหลือหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ปอยเลือกเป็นสีขาวมาค่ะ ลองแกะดูนะคะ นอกจากใช้เขียนยางรถยนต์แล้วใช้เขียนกระดาษก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเขียนให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้เขียนได้ดีมากเลยนะคะ คุ้มกับราคามากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ค่ะ แผ่นนี้ปอยซื้อมาตอนลดราคาเหลือหนึ่งบาทนะคะ เป็นลายหมีน่ารักมากเลยค่ะ เอาไว้ตกแต่งไดอารี่ก็ดีนะคะ ส่วนเซตนี้ปอยซื้อมาตอนลดเหลือเก้าบาทค่ะ เป็นลายหมีขาวค่ะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ ในหนึ่งเซตจะมีสี่สิบชิ้นนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบพลาสติกใสๆนะคะ เป็นลายหมีแบบนี้ค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์ค่ะ เป็นเคสของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาตอนลดราคาเหลือหนึ่งบาทค่ะ เป็นเคสแบบเรียบๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วค่อยเอามาติดสติ๊กเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ก็ดูเรียบๆน่ารักน่าใช้ดีค่ะ ราคาหนึ่งบาทถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ